ครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เรามาส่งที่บุรีรัมย์นะครับชุดนี้จะเป็นชุดออเดอร์หกนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับมาดูนะครับว่าจะเสียงดังเป็นยังไงนะครับพี่เขาอยู่เมืองนอกนะครับโทรสั่งให้เอามาลงที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเนาะมากับพี่พจน์นะครับที่บุรีรัมย์นะครับชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับเสียงกลางสวยๆเลยครับสิบสองนิ้วหัวจรวดนะครับผมเบสออเดอร์หกนะครับรุ่นใหม่เราเลยนะครับผมคอร์สใหญ่ๆนะครับเบสลอยๆนะครับสองใบนะครับสิบห้านิ้วกลางนะครับอีกสองใบนะครับ power หนึ่งตัว pre หนึ่งตัวโอเคครับฟังเสียงกันเลย ยังไงสนใจโทรนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ครับผมสัมภาษณ์คุณยายก่อนนะครับโทรจากเกาหลีสั่งเรานะครับเสียงเสียงดีเสียงถูกใจนะครับยาย ครับเสียงถูกใจนะโอเคครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ตองไข่สะเทือนนะครับอีกรอบนึงนะครับวันนี้เราบุกที่ศรีสะเกษเลยนะครับชุดนี้นะครับปีใหม่หลังปีใหม่วันที่เจ็ดที่แปดนะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับเสียงจะเป็นยังไงนะครับ โอเค วันนี้เราบุกสุรินทร์นะครับผมราคาแค่ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ สุดยอดนะครับตัวนี้นะครับที่สุรินทร์นะครับเบสสิบห้าออเดอร์หกกลางสิบสองนะครับเปิดเบาๆนะครับ ลั่นถามพี่ดูได้ <laughs> อยู่หน้าตู้
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
สุดยอดนะโอเคครับเดี๋ยวฟังไกลๆนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆอัด
คุณวิภา สัมปโตนรุตตโม มหาลาภ สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
ขออนุญาตขออนุญาตลองเสียงนะครับผม check one two เช็คทดสอบทดสอบเช็คทดสอบทดสอบนะครับจะมีเสียงอ่าตัวนู้นนิดนึงนะครับตัวตัวที่ถ้าเราเบาตัวนี้ก็จะเบาลงนะครับ
เนี่ยงานจ้าโดย เสร็จแล้วก็จะปลม ปลมเกิน
สวัสดีครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ Echo Echo เช็คหนึ่งสองสามทดสอบ เช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามเพิ่มเสียงแหลมนะครับ เช็คเช็คแหลมอ่า โอเค เพิ่มเสียงนะครับเบสเช็คหนึ่งสองลองหน้าตู้นิวิแน่นอนนะครับ ต้องเบานิดนึงนะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบตัวนี้ผมอัดติดไว้เดี๋ยวผมจะเบา เดี๋ยวเพิ่ม volume ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับเช็คเช็คหนึ่งสองนะครับ เมื่อกี้ผมอัดแรง ตอนนี้มันออกมาแรงนะครับ อย่างเงี้ยเช็คหนึ่งสองสามเช็คทดสอบทดสอบเพิ่มแหลม เช็คทดสอบโอเค สวัสดีครับ ขออนุญาตลองเสียงนะครับผมเช็คหนึ่งสอง เช็คหนึ่งสองสามทดสอบทดสอบโอเคนะครับ
ยู ที เอส Sound ช่างตาลรีมิก ยู ที เอส Sound ช่างตาลรีมิก